BC-BAT Online Class.
BC-BAT Online Class.
同学们大家好สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเริ่มบทเรียนภาษาจีนที่สามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน และนั่นก็คือการทักทายและทำความรู้จักค่ะ ภาษาจีน问候和认识别人มีประโยคอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก็จะมี 6 ประโยคด้วยกันนะคะ 1 ก็คือการถามชื่อค่ะ 2. ยินดีที่ได้รู้จัก และ 3. การสอบถามสัญชาติ 4. การขอเป็นเพื่อน 5. การบอกความชื่นชอบของตัวเองค่ะ และ 6 นั่นก็คือการกล่าวลานั่นเองค่ะ ประโยคแรกนะคะก็คือการถามชื่อเราเคยจะคุ้นกันได้แล้วเนาะคำแรกก็คือ你叫什么名字再来一次你叫什么名字ถ้าเราพูดเป็นประโยคนะคะ แบบรวดเดียวเลย你叫什么名字คุณชื่ออะไร ลองพูดตามดูนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นประโยคที่ 2 นะคะ ยินดีที่ได้รู้จักหลังจากที่เราถามชื่อกันแล้วนะคะ ก็จะตามด้วยประโยคที่ nice to meet you นะคะ ภาษาจีนคือ我很高兴认识你อีกรอบหนึ่งนะคะ我很高兴认识你ฉันดีใจมากเลยที่ได้รู้จักคุณ ประโยคถัดไปเลยค่ะ การสอบถามสัญชาตินะคะ ก็อยากจะรู้ลึกซึ้งมากกว่านี้นะคะ ว่าเขามาจากประเทศไหน เราจะสอบถามได้ว่า你是哪国人再来一次你是哪国人คุณเป็นคนประเทศอะไรนะคะ你是哪国人คุณเป็นคนประเทศไหน ต่อไปค่ะ การขอเป็นเพื่อนนะคะ จริงๆเนี่ยถ้าเราคุยกันแล้วนะคะ รู้จักกันแล้วก็ไม่จำเป็นต้องพูดประโยคนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าประโยคนี้สามารถที่จะไป adapt ใช้ในอนาคตได้ว่า ขอเป็นแฟน ขอเป็นคนสำคัญก็ได้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนคำที่อยู่ตรงกลางก็คือ你的朋友เราให้เปลี่ยนเป็นคำว่า男朋友หรือว่า女朋友นะคะ ที่แปลว่าแฟนผู้หญิงแฟนผู้ชาย เดี๋ยวเราไปเริ่มพูดประโยคนี้ช้าๆกันนะคะ我可以当做你的朋友吗？再来一次，我可以当做你的朋友吗？我可以当做你的朋友吗？เราขอเป็นเพื่อนเธอได้ไหมนะคะ ก็ประโยคนี้ก็ลองไปพูดดูนะคะ ประโยคถัดไปค่ะ บอกความชื่นชอบนะคะ ประโยคนี้ก็จะเป็นประโยคง่ายๆเลยที่ทุกคนสามารถที่จะพูดได้นะคะ นั่นก็คือการชื่นชอบเมนูอาหารนะคะ ซึ่งเมนูอาหารวันนี้ก็จะเป็นต้มยำกุ้งนะคะ เมนูยอดฮิตที่คนไทยเราน่าจะชื่นชอบนะคะประโยคนี้ฉันชอบกินต้มยำกุ้งมากเลย我很喜欢吃酸辣虾汤。
再来一次我很喜欢吃酸辣虾汤ฉันชอบกินต้มยำกุ้งมากๆเลยนะคะ เพิ่มเติมนิดนึงนะคะคำว่าซวนแปลว่าเปรี้ยวค่ะ ล่าก็คือเผ็ดนะคะ แล้วก็เซียแปลว่ากุ้ง ทางแปลว่าซุปค่ะ รวมกันแล้วนะคะ ก็จะแปลว่าต้มยำกุ้งค่ะ และประโยคถัดไปนะคะ ก็คือเป็นประโยคที่กล่าวลานะคะ ซึ่งทุกคนอาจจะเคยได้ยินในห้องเรียนนะคะว่าใจเจียนลาก่อน แต่ว่าประโยคนี้ก็เป็นประโยคกล่าวลาเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเราจะเจอกันใน tomorrow ก็คือในวันพรุ่งนี้นะคะ ประโยคนี้เราจะพูดเป็นภาษาจีนว่า明天见再来一次明天见แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งประโยคทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นประโยคที่เหล่าชื่อปุกกี้นะคะ ได้คัดมาแล้วว่าสามารถที่จะใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน และก็หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะ จะนำไปใช้แล้วก็พูดกับคนจีนนะคะ ในขณะที่เราเจอแล้วก็เราอยากจะทำความรู้จักนะคะ และต่อมาค่ะ เราจะมาดูประโยคนะคะ ที่ให้นักเรียนได้เข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้น จะเป็นนิทานเล็กๆนะคะ ก็สามารถที่จะรับชมได้เลยค่ะ ตัวอย่างบทสนทนา
你好，你叫什么名字？
我叫玛丽，你呢？
我叫小明，我很高兴认识你。
我也很高兴认识你。你是哪国人？
我是中国人。
我们可以当做朋友吗？
当然可以啊，我很喜欢吃酸辣虾汤，你尝尝。
好的，谢谢。
今天下课了，我们明天见吧。
好，明天见。
สำหรับวันนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะนำไปใช้ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปพูดกับคนจีน หรือว่าเพื่อนที่เราอยากจะทำความรู้จักได้นะคะ วันนี้เราซื้อต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ再见บ๊ายบาย